สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft mod สวรรค์กันนะครับเพราะนี่เลยอันนี้เป็นประตูสวรรค์ของเราผมได้ทำการสร้างไว้แล้วนะฮะเพราะว่า mod นี้นี่แบบว่าคือถ้าเราอยู่โลกปกตินะโลกปกติมันก็ไม่มีอะไรเป็นแบบว่าโลก Minecraft ปกเอ่อธรรมดาเลยอันนี้เป็นต้นไม้จากสวรรค์ที่ผมไปขุดมาแล้วก็มาปลูกนะฮะโอเคมาเราไปสวรรค์กันเลยดีกว่าเพราะว่าเอาจริง mod ที่ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกก็กำลังเล่นอยู่ไปกันเลยไปลุยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่กรอกก่อนชุบชุบเฮ้ยครับลุยกันเลยโอ้ยมาแล้วอืมนี่ฮะสวรรค์แบบใครเล่น Minecraft แต่ก่อนก็ต้องอยากมาสวรรค์กันทั้งนั้นนี่ประตูแบบว่าเอาไอ้นี่วางแล้วก็เอาน้ำราด <laughs> โคตรฟินแล้วในในสวรรค์เนี่ยมันจะมีเป็นเหมืองแบบว่าเอ้ยเป็นเหมืองแบบว่า dungeon แล้วก็มีบอสด้วยนะฮะมีของให้เราเก็บเลยประมาณเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนเออนี่ก็ตายก็ตายตายนี่ก็ตายเราถ้าเราใส่หัวเนี่ยมันจะเวลาเราโดดเนี่ยเราจะเนี่ยตัวลอยๆเราจะโดดสูงประมาณสองบล็อกนะเชิบนี่เราสามารถล่อนได้ด้วยนะกระต่ายเนี่ยกด spacebar ค้างไปแม่นี่เห็นไหมมันจะค่อยๆแบบว่าค่อยๆล่อนลงแกะนี่เราฆ่าเลยนี่ผมได้ดาบเออ Phoenix Sword อะไรล่ะผมไม่รู้ว่ามันขี่ได้ไหมไอ้พวกนี้เอ้ยนู่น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 เจอโจโกโบฮะมันจะไม่ทำเรานะตัวนี้หรือเปล่าวะกูลืมละมาเด้งกูไปโอ้ยแมงหมุนขึ้นมาเอ้ยเมื่อเราฆ่าเลยนะจริงๆเราจะจับไปเลี้ยงผมผมไม่รู้เราทำไงเออจะฆ่ามันดีไหมเออปล่อยปล่อยมันแล้วกันอันนี้เป็นแร่นะเราต้องใช้ขวานจากสวรรค์เราไม่สามารถใช้เออมันใช้ได้แหละแต่มันเราไม่สามารถใช้อุปกรณ์จากโลกปกติมาใช้สวรรค์ได้นะมันใช้ได้แต่มันนานนะอันนี้เดี๋ยวผมขุดให้ดูหาหินก่อนอันนี้ผมที่ขุดเพชรนะ เนี่ย ยังขุดนานเลยเนี่ยแล้วถ้าเป็นที่ขุดอันนี้เนี่ยโคตรเร็ว โอ้โหโอเคครับตอนนี้เราได้เอ่อสมาชิกมาเพิ่มแล้วนะฮะ
เออ
เฮ้ยโอ้โหชุดชุดสะท้อนเหรอเออไหนมึงกลางใหม่ชุดมันชุดหรือโล่วะ
เออ อ๋อเอาสะท้อนสองชุดชุดชุดสะท้อน
ไหนโล่เนี่ย
เอ้ยโคตรเท่
มันดีกว่าปกติป่ะ
เออน่าจะดีกว่านะ
เหรอลองดาบดิ
เออ
เฮ้ยเย็ดโล่ไวเบเนียมเหรอ
เออเราที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล
โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลโอเควันนี้เราจะไปหาเหมืองกันนะฮะเหมืองที่มีบอสอ่ะ
เออโอ้โหคนนานอ่ะเราจะเจอ
ใช่เหรอ
เออแต่แบบมันมันหมอกมันลงมาหมอกมันสีแดงวะ
ว่า ไม่นะ
ไปทางไหนแล้วมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะมันมองหมอกมันลงไปทางไหนแล้ววะ
ลงไปข้างล่างมาดูราดน้ำให้โคตรอร่อยน้ำตกร้านเนี้ยเอ้า
คืออ๋อ อ๋อรองเท้ากลัวเป็นน้ำแข็ง
รองรองเท้า รองเท้ากู
อ๋อเฮียขอโทษเดี๋ยวถอดแป๊บ เฮ้ย
วันนี้เราจะเจอเอ้ยเจอแร่สีชมพู
เอามาตัดเฉย
เออ
สวย
นี่ฮะแร่อู้จ้า
เออเออ
ไอ้ทรายนี่มันจะทำให้เอ่อตัวลื่นฮะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
ไอ้แร่นี้มันใช้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยโชคไอ้โชคลาวอ่ะ
เออใช้โชคลาภไปได้
เออ
แม่งแม่งลื่นเออเราต้องระมัดระวังมัดทะแมงเฮ้ยเอาว่ะเจอไหลก็เอ้ยอ๋อกูขุดแร่แล้วแร่มันเลื่อนขึ้นไป <laughs> เออ
กูเยอะจัง ใช่เหรอ
ไอเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย
What
ที่คนดีจังโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะอ๋อเสียงตีนเหรอแม่งลื่นยิ่งกว่าน้ำแข็ง
ต่อ จะไปทางไหนเดี๋ยววะเนี่ยให้แบบว่าไปต่อฮะฮะ
แป้ง แป้งบนไปเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะอย่านะเว้ย
ข้างบนเหรอถ้ากูตกไปคือกูตายร้อยอะ
ใช่ตายร้อยเหรอ
เออตายร้อยเอามันขึ้นเนี้ย
เอา เอ้ยจะเอา
ต่อบล็อกขึ้นไปเลย
เนี่ยกูปล่อยน้ำไปแล้วเอ้ยทำไมน้ำไม่ลงวะเฮ้ยน้ำไม่ลงวะน้ำบักละ
ต่อบล็อกขึ้นเลย
What
เหี้ยหายละน้ำไม่อยู่นี่เลย
ไม่น้ำไม่ลงวะเอ้าเซิร์ฟค้างโถเอ้ย
เอา ก็
อ๋อกูออกมาแล้วแต่ในเซิร์ฟขึ้นว่ามีคนอยู่ในเซิร์ฟสองคน
เออ เออ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
เยอะ
เฮ้ย ไอ้
อะไรโดนพายุอ่ะ
เวนเอ้ยตายร้อย
มีกระต่ายไหมฮะ
ตายไม่มี
เอ้ยโห
โอ้โห อ่าเรียบร้อยว่ะ
โดยโดยตัวนั้นพัดเหรอ
เออโดยตัวนั้นพัด
ไอไอปลาวานพ่นควัน
เออประวานพ่นควัน
เอาละฮะจบกันไว้แค่นี้นะฮะ
ตายไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคครับตอนนี้ของผมได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เอาไว้ยังมีของในกล่องพอชูชัย
จะไปทางไหนเดียวเนี่ย
ไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยเออ
กูกูเศร้าอยู่
ระบายอารมณ์เลย
ประวานอยู่ไหนวะ
นู่นอยู่ได้ให้กูโดดลงไปเช็คข้างล่างให้อ่ะมึงตกมาจำได้ปะ
ไหน โอ้จำไม่ได้แล้ว
ตรงไหนกูโดดลงไปแล้วกด เอฟ สาม ดูให้จะได้วิ่งมาได้
ใช่เหรอมันจะที่เดียวกันเหรอ
เออมาที่เดียวกันอยู่แล้วตรงไหนวะ
เฮ้ยตรงที่กูวางน้ำอ่ะตรงที่วางน้ำเมื่อกี้แม่งอยู่ไหนวะ
ถ้าเจอก็พาลงได้เลยสบายเบือ
โอ้ครับผมเจอโจโกโบโม่นะเราจะไปฆ่ามันกันเฮ้ยมึงเจ๋งเหรอเฮ้ย
กูขึ้นเบะ
มึงก็มาดิ
เออเอาดิ
มึงปลาอะไรเสียงไม่อย่างก็หวานเจ๋งเหรอ
เฮ้ย
เออแม่ง drop แต่ขน
เหมือนเมื่อกี้กูโดนเหมือนเมื่อกี้กูโดนตีเลย
มันไปเจอแล้ว
ต้องเจอดิวะเดี๋ยวมึงท้อดิกูวิ่งไปตอนที่มันมีทางที่มันมีน้ำลงอ่ะ
เฮ้ยอะไรข้างบนวะเนี่ย
กูลองเออกูวิ่งแยกกูหาให้อันนี้มีปลาวาน
จะคลิปหาเหมืองกลายเป็นคลิปหาของอะ
<laughs>
โอ้ขุดนานมากที่ขุดโม่ของกูสุดขุดเร็วแบบว่ากดคลิกซ้ายนี่เหมือนกูขุดบล็อกนรกอะบรูแม่งหายไปเลย
เจอแล้ว <laughs> ถ้ากูเหมือนไปตีไอวานนี่แบบว่ามันจะเปลี่ยนร่างแล้วแบบทรานส์ฟอร์เมอร์แบบกล้ามโตๆซัดกูวะแบบป้าเปลี่ยนร่างแบบว่ากล้ามโตๆต่อยต่อยกูรัว
ก็ลองดู โอ้แม่งยิงใส่กูอีกละฮ่านี่มันไม่อยู่แถวนี้กูจำได้ว่าเราไม่ได้วิ่งมาแถวนี้เว้ย เฮ้ย
ๆเนาะ
มึงอะไร
เอ้ยมันกระต่ายอยู่ข้างหลังอ่ะกระต่ายอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเก็บเลยกระต่ายทรยศเอามันลงจากหัวยังไงนะ
ทิ้ง มันเงยหน้าขึ้นไปชี้ขวาที่มัน
ต้องให้มันกินเอ่ออันนี้ก่อน เอ้ยจะไปไหนล่ะ กินเออ
พอผสมได้นี่หมึกผสม หาย เฮ้ย
มันเอา
อ๋อหายเฮ้ย
เอา เรียบร้อย มึงอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
มีปัญหาอะไรวะ
เอาเอามันกระต่ายกระต่ายมันลงมาห่วงแล้วหมึก
อะไรก็ตายอยู่บนหัวกูเนี่ยเอาเฮ้ยมันไปหามึงแล้ว
เหี้ยกับตก
เฮ้ยอะไรวะโอ้แม่งจับผมขี่ ไอ้สัตว์ไหน
หมึกกูเจอละ
นี่นี่ตกตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้ใช่ปะ
ตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวกูลงไปดูเลย
กูไม่มีกระต่ายมันลงไป
ไปฮะกี้หล่นลงมาตายเลย รอบนี้เรามาพร้อมกับกระต่ายไม่เหลือแล้วพี่
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
ยังถึงพื้นไม่สุดเปล่า
เฮ้ยโอเจอเอาเหลือนี่มา
แต่ว่ายังยังถึงพื้นไม่สุดเลย
เอาอะได้ของกันมาแล้วฮะไอ้ห่านี่ยิงกูไม่หยุดเลยเฮ้ยกูจะเก็บของใส่ชุดฮะด้วยความ เฮ้ยมึงเลิกตามกูสิ mod สวรรค์สุดโหด กูหล่นลงมาตายตกสวรรค์ตาย <laughs> ตกสวรรค์ตายนะทุกคนนี่เราเออเราใส่แหวนก่อนนะนี่เรามีแหวนเราใส่แหวนเลยแล้วก็อะไรเนี่ยผ้าคลุมเออใส่แหวนอีกข้างนึกว่าจะไม่ได้แล้วโอ้ที่ขุดผมฮะแล้วกูขาดแล้ววะเสื้อกับกางเกงไอ้เสื้อกับรองเท้าเอ้ยนี่ไงเสื้อเออรองเท้าหายนะหรืออยู่อ่ะอยู่นี่เออกูมองไม่ดีที่เหลือก็ตรงไหนบ้านเราวะ ปกติกระต่ายบนหัวผมนี่ถ้าลงมาจากสวรรค์เนี่ยมันจะหายไปเลยนะฮะแต่ว่าผมให้อาหารมันไงมันก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงผมละมันก็จะตามผมลงมาโลกมนุษย์ด้วยพอหาบ้านก่อนผมว่าคลิปนี้ไม่ไม่เจอแล้วเหมืองอะดูพิกัดบ้านก่อนอ้าวนี่ไงบ้านกูโถบ้านกูอยู่ใกล้ๆเลยโอ้ตกใกล้ๆบ้านเลยอ้าวไอตัวฟ้ากลับมาแล้วฮะฟูฟ่องเหมือนเดิมคิดว่าจะเสียไปทุกอย่างซะละโอ้กี้แบบปาดหน้าผากเลยแบบเศร้าจิตเศร้าใจเดี๋ยวขอเผาแร่ก่อนไอ้แร่เนี่ยแร่สีชมพูเราไม่สามารถเผาในเตาปกติได้นะเนี่ยมันใส่มันไม่เผาเว้ยเราต้องนี่เราต้องใช้เตาเตาสวรรค์ จะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเตา <laughs> ผิดเตา อ๋ออันไหนเชื้อเพลิงวะเชื้อเพลิงใส่ what อ่าเดี๋ยวนะกูทำเป็นความรู้ <laughs> เผายังไงอ่ะอันนี้เหรออันนี้เป็นเชื้อเพลิงเหรออ๋ออันนี้เป็นเชื้อเพลิงมันคือแร่ที่เป็นสีเหลืองๆในบนสวรรค์มันจะเป็นเหมือนถ่านนะมันน่าจะเปรียบเหมือนเป็นเอ่อพวกแร่เพชรในโลกปกติใช่ป่าวะไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้โอเคตอนนี้ของเราครบแล้วใช่ไหมปิ้งเนื้อไปเลยกัน เนื้อเนื้อเนื้อ ชึบชึบไป เอ้ยนานยัง
A few moments later.
เฮ้ยผมรอมานานแล้วประตูแม่งไม่ไปสักทีอะไรวะหรือว่ากระต่ายเข้าไปไม่ได้ เออแม่งขี่กระต่ายไปไม่ได้แล้วกระต่ายกูเดินเข้าประตูสวรรค์มาเฉยเหมืองนี่ไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมเหมืองที่ผมว่าเหมือน dungeon เลยเป็นแบบว่าแต่ละห้องจะมีกล่องนะแล้วก็จะมีของไม่มีบอสเป็นบอสบล็อกเราต้องเอา pickaxe ทุบมันมันถึงจะตายแล้วสู้นานด้วยมันจะเป็นห้องแบบเราเข้าไปปุ๊บแม่งปิดห้องเลยเดี๋ยว pickaxe กูจะเจ๊งละแล้วมึงบอบบางเนาะนี่กู enchant ไปด้วยนะเว้ยโอ้โหเวลผมหายด้วยตอนนี้เวลผมเยอะนี่หว่าเฮ้ยกูสาเวลแบบถ้าเราโดนไอ้โจโกโบม่วงตีเนี่ยเราจะติดมึนนะฮะแบบว่าตัวละครจะเดินเองมันจะเดินเองเป็นบางช่วงก็คือปั่นป่วนเราสร้างความชิบหายให้เราได้พอตัวเลยไม่มีจริงงั้นเราเดินข้างบนก่อนนะมึงนะมึงเลยเป็นตัวทำฆ่ากูตายนี่ไอ้บล็อกนี่เราตีคืนได้ไหมตีไม่ได้แม่งผลักกระเด็นเลยบล็อกมึงโคตรเกรียนเลยมาเราเด้งเลย โอ้โหมึงเด้งแค่นี้เองเหรอมันจะซ่อนตามแบบว่าตามข้างๆข้างล่างนะฮะตรงนี้อะไรอ่ะโอ้โหโจโกโบม่วงอยู่ไม่มีอะไรเลยเออมีแค่มันยืนอยู่อันนี้เดี๋ยวผมโดนให้ดู ยิงมา ยิงมาดิอ๋ออ๋อนี่ไงเนี่ยมันจะเดินอ่านี่ผมปล่อยคีย์บอร์ดนะนี่มันเดินเองแล้วกูจะหล่นละ เวนเอ้ยอ่า กูไม่น่าเล่นเลย เฮ้ยก็เรียบร้อยผมตายก็ โอเค กูตายอีกแล้ว สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์โอเค กูตายอีกแล้วโอ้ แม่งตัวสีฟ้าที่ตามหลังนี่ผมเออจับมันมานานแล้วมันก็ตามผมไม่หยุดนะนี่ไงของเราโอ้ นี่ pickaxe นี่มันก็ขุดแบบว่าโลกธรรมดาเร็วเหมือนกันนะดูดิคลิกทีเดียวแม่งพังเลยโคตรโหดซึ่ง pickaxe กูจะพังแล้วเดี๋ยวเราทำใหม่ได้แต่เวล enchant กูไม่มีแล้วเพื่อนเมื่อกี้พอผมจะตกปุ๊บผมจะวางบล็อกไงพอคลิกขวาปุ๊บคลิกขวามันก็ไปโดนกระต่ายแล้วมันก็กระต่ายมันก็ออกจากหัวแล้วก็เรียบร้อยตายว่าแต่บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เหมือนผมมาวิ่งเล่นน่ะนี่เจอแล้วอันนี้เป็น landmark ของบ้านผมเลยถ้าหาบ้านไม่เจอนี่ให้มองหาไผ่แล้วเราจะเจอ โอ้ดูวัวผมดิเอ้ยทำไมวัวอ้าวมีกระต่ายลงมาในนี้เหรอเนี่ยน่าจะเป็นกระต่ายตัวแรกของผมนะมันเข้ามานัวกันในนี้ไอ้ต้นไม้สวรรค์นี่ผมก็เราสามารถหยิบเอ่อต้นอ่อนมันเนี่ยมาปักได้เลยปักดินดินปกติเนี่ยวางมันก็จะโตได้เลยนะฮะเอ้าไอ้ตัวนี้เข้ามาด้วยว่ะอ่ะโหมึงตามกูสุดอ่ะหายไปแล้วผมจะเจอหรือไม่เอ้ยมึงอีกแล้วเหรอโอ้โห กูฆ่ามึงละมึงอยู่นิ่งยิงโอ้ ไม่โดนไม่ยิงมึงละ จะโอ้กูไม่มีกระต่ายด้วยว่ะถ้าเราไม่มีกระต่ายเราจะร่อนไม่ได้นะบนสวรรค์เนี่ยเห็นปะเนี่ยจะแบบว่า ปกติเลยโอ้ไม่มีจริงว่ะเหมืองโอ้โหหายากเนาะแต่ของมันดีไงของพวกนี้ผมก็ได้มาจากเหมืองนะเนี่ยดาบไม่ได้ craft ไม่รู้ craft ยังไงด้วยอาจจะ craft ไม่ได้อาจจะเป็นเอ้ย ไอตัวนี้มันพยายามจะเล่นเราตอนแบบเราทีเผลอตลอดเลยมันจะทำให้เราตกสวรรค์แล้วบนสวรรค์เนี่ยมันมีปราสาทด้วยนะซึ่งผมยังไม่เคยเจอหรอกแต่ผมเห็นในรูปอยู่ว่ามันมีสวรรค์ไอพวกกระต่ายก็จะกินไอ้นี่นะแอปเปิลจากแอปเปิลจากต้นพวกนี้ถ้าเรากินเองมันจะเป็นเหมือนเออเหมือนเป็นพิษมั้งตอนผมเข้ามาสวรรค์ครั้งแรกเนี่ยผมลองทุบเออพวกหญ้าละตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าอาจจะมีเมล็ดข้าวข้าวสวรรค์อะไรเงี้ยโอ้โหถ้าเราได้กินข้าวสวรรค์นี่แบบอาจจะฟินน่าดูแต่ไม่มีนะไม่มีเออไม่มีเมล็ดละเม็ดละมุดเราเก็บไปปลูกได้ไหมเอ้ยเราน่าจะเก็บไปปลูกที่บ้านได้นะเก็บด้วยแล้วกันสวัสดีครับ นี่กูฆ่าเลยตายจะไปไหนอืมตายไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะไปดูแร่ชมพูกันดีกว่าปลูกไหนดีปลูกนี่แม่งเลยแล้วกันชึบชึบชึบมันปลูกใกล้กันได้ปะวะน่าจะได้แหละมันน่าจะเป็นเหมือนพวกเพชรในโลกเราเนี่ยแร่ชมพูเนี่ยพวกแหวนอะไรนี่มันเพิ่มแบบว่าค่านู่นค่านี่ด้วยนะพวกแหวนอ๋อไม่เพิ่มเหรอโถเอ้ย <laughs> อุตส่าห์โม้โอเคเอาเป็นว่ามันเป็นแค่เครื่องแต่งกายแล้วกันแต่มันมีหมัดให้ craft นะเป็นแบบว่าเหมือนนวมอะใส่แล้วจะเพิ่ม damage นิดนึงไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเอาเป็นว่าเราจะ craft อะไรนะที่ขุด โอเคต้องใช้ต้องทำ stick สวรรค์ก่อนแล้วเราก็เชิญก็ปื๊ดได้มาแล้วฮึมเอาวะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเสียเวลากับการตายห่าโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์ก็ด้วยนะครับขอบคุณครับ